สวัสดีครับสำหรับ Quick Tip ที่ 5 นี้นะครับสำหรับ Google Apps Script เราจะมาเรียนรู้คำสั่งนะครับในการทำสำเนาชีตแล้วก็เปลี่ยนชื่อชีตว่ามีวิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ไปที่เมนูส่วนขยายนะครับ แล้วก็ไปที่ App Script นะครับ ตอนนี้เรามีชีตอยู่ชีตหนึ่งนะครับ ชื่อว่าชีตหนึ่งแล้วก็มีข้อมูลแบบนี้เลยนะครับ เราจะใช้คำสั่งทำสำเนาแล้วก็เปลี่ยนชื่อชีตด้วยทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เขียนฟังก์ชันขึ้นมานะครับ เข้าถึงชีตก่อนก็ let ss นะครับ มีค่าเท่ากับ sp ก็คือ spreadsheet app นะครับ แล้วก็ dot get active spreadsheet นะครับ เป็นการเข้าถึง Google Sheet นะครับ ทีนี้นะครับพอเข้าถึง Google Sheet เสร็จเราจะทำการทำสำเนานะครับ เราก็พิมพ์ต่อได้เลยตรงนี้ก็คือ dot duplicate นะครับ dot duplicate active spreadsheet แบบนี้นะครับ จากนั้นเมื่อมีการ duplicate เสร็จเป็นชีตใหม่ขึ้นมานี่นะครับ เราก็กำหนดชื่อชีตนะครับ ถ้าไม่กำหนดมันก็จะเป็นชีตที่ชื่อว่าสำเนาของอย่างเงี้ยเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อชีตมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรันสคริปต์เลยนะครับ เมื่อทำการรันสคริปต์ฟังก์ชันนะครับมาดูครับเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าสำเนาของชีต1เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากให้นะครับ duplicate เสร็จนี่ก็เปลี่ยนชื่อได้เลยก็ dot set name ต่อนะครับ dot set name นี่นะครับ dot set name แล้วก็ตั้งชื่อชีตเลยนะครับ ว่าอยากเอาชีตชื่ออะไร เช่นผมจะตั้งชื่อว่าชีต2นะครับ ก็กำหนดชื่อเป็นชีต2แบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ กดบันทึกครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำสำเนาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลบออกก่อนนะครับ กดลบทิ้งไปก่อนนะครับชีต1มีแล้วนะครับ ทีนี้พอเรากดเรียกใช้นะครับ มันก็จะทำสำเนาชีตขึ้นมาแล้วตั้งชื่อว่าชีต2ให้เราเลยนะครับ ตามนี้เป๊ะเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการทำสำเนาชีตด้วย App Script แล้วก็เปลี่ยนชื่อชีตให้ด้วยนะครับ ก็คำสั่งง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ไปลองทำกันดูครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ